ผมวันนี้พาเพื่อนมาหาเห็ดนะครับ ผมไม่รู้เขาเห็ดอะไรนะเขาบอกเขาบอกกินได้นะครับ ดูนะดอกนะครับ ผมนะครับ ผมนี่
เห็ดผึ่งทานเห็ดผึ่งหวาน
อ่า เห็ดเห็ดพึ่งทาม
เห็ดผึ่งหวาน
แล้วก็พึ่งหวานนะเขาบอกมาอย่างนี้นะครับ ผมแล้วก็ไม่เคยกินนะครับ ก็อย่าลองดูนะครับ วันนี้พามาหาเห็ดนะครับนะครับดูนะครับโอ้ดอกใหญ่ๆนะครับผม
อืมดอกใหญ่ด้วยนะดอกใหญ่ๆก็มีนะเนี่ย นี่นี่ ก็จัง
นี่เต็มหม้อเลยนะครับ ผม ดูนะครับดูนะสถานที่นะครับนู่นนะครับ ผมเขาไปหากันตรงป่านู่นแหละนะครับ
สิบสามนาทีก็พอเฮ้ย
นู่นเป็นเห็ดธรรมชาตินะครับนู่นรถนะครับรถ
หายเธอต้องหายเธอ
เซียนเห็ดทั้งนั้นแหละครับดูนะครับเซียนเห็ดทั้งนั้น
มันเห็นเห็นฝากถือตังค์ไม่เป็นไรนะเฮ้ย
ดูนะครับ ผมดูนะครับผม
เออ ไม่เป็นไรหรอกเองสื่อเฮ็ดนะเองไหนหาเขาก็เลยแล้ว
โอ้เป็นแต่มอไซค์นะครับ ผมเนาะ
บอกบอกเพราะว่าเองทายเอง
อ่าถ้าถ้าถ้าไม่เซียนจริงๆอ่ะ
บอกว่า
หลงป่านะครับเพื่อนๆนะครับผม
กดให้เธอแต่ว่าส่งให้เธอเด้อ
ต้องต้องต้องมากับคนที่เขารู้ทางนะครับเนาะไม่งั้นได้หลงป่าแล้วครับนี่กับบรรยากาศนะครับผม
จะได้ได้ เพราะว่าเองเองได้คือ
ตรงนี้ก็เป็นน้ำนะครับ ผมที่เขาปล่อยไปตามคลองนะครับ ผมที่เขาทำนากันนะครับผมแม่น้ำมูลนะครับสูบจากแม่น้ำมูลมานะครับนู่นแต่เราเข้าไปไม่ได้นะครับผมเนาะ
แม่น้ำมูลพ่อ
มันเป็นที่แบบไม่ให้เข้าไปนะครับ ผมคนภายนอกห้ามเข้านะครับ ผมสถานที่ราชการนะครับ พามาหาเห็ดครับวันนี้วันนี้จะกินแกงเห็ดนะครับ
เดี๋ยวภาพหนีด้วยค่ะหาเฮ็ด
ลองดูนะครับเนาะ ดูนะครับ ผมดูนะครับ ดูดูแม่แม่ดูเดี๋ยวคนหาเห็ดหน้าตาเป็นแบบนี้แหละครับ ดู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 แต่การแต่งตัวหาเห็ดเด้อดูนั่นดูนั่นนะครับ <laughs> วันนี้เต็มหม้อแน่ๆครับผม อ่าโอเคนะครับเนาะนี่นะเห็ดเห็ดเห็ดครับผมเราก็ไม่เคยกินเนาะครับก็ลองดูนะครับ ว่ามันจะอร่อยแบบไหนนะ
เราหาเห็ดแบบเก่งมากเลยได้ชีวิตเดียวหมดเลยนะชีวิตอื่นไม่มีเลยนะ
เออเนอะเนอะดูนะครับ ผมใส่แว่นตาใส่แว่นตาดำนะครับ หาเห็ดไม่ใช่ธรรมดานะครับเนอะนะอู้นะครับผมพากันมาหาเห็ดเนาะดูก็ฝนตกตลอดเลยนะครับเดี๋ยวนี้ครับผม เดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตกนะครับ ผมดูดูดูนะครับ ผม ดูคนมาหาเห็ดนะครับ ยังไม่ออกมานะครับ คนที่ได้ก็ออกมาก่อนนะครับ ผม
ได้พอแล้ว
มีคนมาใหม่ก็มีเดินเข้าไปข้างในนะครับ เป็นป่าธรรมชาตินะครับอุดมสมบูรณ์มากนะครับ ผม
นะเห็ดนะคะเห็ดเห็ดเห็ดนะคะ
ดูนะครับดูนะครับโอ้ได้สองถุงอย่างใหญ่เลยนะครับวันนี้กินแรงเอาไปกินแรงนะครับ ผมนี่ <laughs> ไม่กินก็ต้องลองดูแหละครับเขาบอกอร่อยนะครับเห็ด เห็ดพึ่งทามแล้วก็เห็ดหวานนะครับ ผมมันจะหวานแบบไหนน้อนะครับผม ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ผม บรรยากาศนะครับ ผมธรรมชาติมากนะครับ ผม ก็ได้ได้ยินข่าวว่าเห็ดมันเห็ดมันออกดอกนะครับ ก็เลยมาหากันนะหน้าฝนก็จะมีเห็ดกินนะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ ดูนะครับรถมอเตอร์ไซค์นะครับมีทั้งรถปิกอัพด้วยนะครับ ผมมาหาเห็ดกันนะครับ ผม ดูนะครับ ผมบรรยากาศนะครับ ผมธรรมชาติสวยงามมากนะครับ ผม ขอบคุณทุกไลค์ทุก love ที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับนะครับ ผม วันนี้พาเพื่อนๆมาหาเห็ดนะครับผม ถ้าเราไม่รู้อย่าไปกินมั่วนะครับ เห็ดนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นเห็ดอะไรเห็ดพิษนะเนาะ เราต้องถามผู้เชี่ยวชาญก่อนนะครับ ผมว่ากินได้หรือกินไม่ได้นะครับ ผมบางอย่างก็กินไม่ได้นะครับ เห็ดนะครับผม ก็ขอบคุณนะครับ ผมขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม